เปลี่ยนเลนส์ตากับผ่าตัดต้อกระจกเหมือนกันไหมครับ ผมทำแล้วตามัวมองเห็นประมาณ 20-30% ครับ ผ่าเปลี่ยนเลนส์ตาเนี่ยก็คือโครงสร้างเลนส์ตรงกลางนะคะ เป็นโครงสร้างเดียวกับการผ่าตัดต้อกระจก แต่ผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยจะใช้เรียกเมื่อเลนส์เนี่ยขุ่นเปลี่ยนเป็นต้อกระจก พอเลนส์เนี่ยขุ่นเปลี่ยนเป็นต้อกระจก เราเรียกว่าต้อกระจกการรักษาก็คือการเปลี่ยนเลนส์ตา ส่วนการเปลี่ยนเลนส์ตาที่ยังไม่เป็นต้อกระจกก็อาจมีข้อบ่งชี้ในคนเช่นต้องการแก้ไขสายตาเช่นสั้นเยอะๆ 2,000 กว่าที่ไม่สามารถใส่เลนส์เสริมได้ แก้ไขสายตาด้วยวิธีเดียวก็คือ refractive lens exchange แบบนี้เป็นข้อบ่งชี้ของการเปลี่ยนเลนส์ตาที่ยังไม่เป็นต้อกระจกนะคะ ส่วนการที่เรามองเห็นแค่ 20-30% แบบนี้ต้องตรวจโครงสร้างลูกตาละเอียดว่าเป็นจากอะไร บางคนจุดรับภาพชัดบวมน้ำ บางคนเบาหวานขึ้นตา บางคนมีเลือดออก บางคนมีเหตุอื่นๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องตรวจละเอียดแล้วก็ปรึกษาคุณหมอจะมีแนวทางรักษาช่วยเหลือตามแต่ละโรคที่เราตรวจพบค่ะ